วันนี้จัดหนักชุดใหญ่จัดให้แพ็คคู่กับ TOYOTA PRADO หนึ่งห้าศูนย์ ดีเซล ราคาที่คุณต้องเร้าใจอย่างแน่นอน จัดไปครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับสอศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี วันนี้เหมือนเดิมนะครับช่วงนี้เป็นถือว่าเป็นช่วงโชว์ของนะครับอย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะที่มงคลของเราเนี่ยนะครับตัว Prado เนี่ยมีมีเยอะนะครับทั้งตัวเบนซินและดีเซลนะครับมีทั้ง เก้าห้า หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ แต่วันนี้นะครับถือว่าลงตัวนะครับเวลาพอสมควรพอเหมาะพอควรวันนี้ได้ Prado ดีเซลหนึ่งห้าศูนย์มาสองคันมาสองคันถือว่ามาแพ็คคู่เลยนะครับสองคันสองสไตล์สองออปชั่นนะครับวันนี้ใครอยากจะได้ตัวไหนแบบไหนยังไงผมจะพามาชมนะเป็นรถเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับปี ห้าสี่ ทั้งสองคันเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ นะครับเหมือนกันทั้งสองคันนะครับสำหรับคนที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าอยากดูดีเซลวันนี้เอาบล็อกเครื่อง หนึ่ง เค ดี สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซีซี นะครับบล็อกนี้ก็คือรหัสรหัสเครื่องเดียวกันกับที่ใช้ในตัว Vigo และก็ Fortuner เพียงแต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัว นำเข้ารถนำเข้านะครับรถญี่ปุ่นนำเข้าตามแบบ สามสิบสอง ไม่ใช่รถจดประกอบนะนะครับเป็นรถนำเข้าตามแบบ สามสิบสอง นะครับแรงม้าก็จะเยอะกว่านะครับเพราะว่า body ใหญ่กว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงตัวนี้แต่ออปชั่นวันนี้ผมจะมาพูดถึงสองคันนี้ระหว่างตัวท็อปนะครับกับตัวรองตัว low เนี่ยนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะผมขออนุญาตเริ่มจากตัวถูกก่อนแล้วกันนะตัวถูกก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปชมตัวเมื่อวานชมตัวแพงก่อนหรือเปล่าวะอ่ะขอดูตัวถูกก่อนนะครับตัวที่หลายคนหลายคนรู้แล้วล่ะตัวหนึ่งห้าศูนย์ที่ที่ขายกันในตลาดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัว ตัว full นะตัว full option คือสองคันนี้เป็นสเปคเขาเรียกว่าสเปค ยู เค นะครับสเปคที่ญี่ปุ่นส่งขายที่ที่ยุโรปนะครับส่งขายที่อังกฤษก็คือภายในจะเป็นสีดำแล้วก็หน้าเรือนไมล์จะเป็น mileage นะครับเป็นเป็นไมล์ไม่ใช่กิโลเหมือนกับสเปคที่ส่งมาขายในไทยนะครับเป็นสเปค ยู เค ทั้งสองคันอ่ะคันแรก ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับผมบอกราคาก่อนเลยแล้วกันนะครับหลายคนนี่ข้องใจนะว่าทำไมไม่บอกราคาทีราคา ผมบอกว่าถ้าตัวถ้าจำไม่ผิดตอนที่เปิดตัวตอนที่สมัยนั้นที่ขายในไทยนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณสี่ สี่ล้านสองนะสี่ล้านสี่ล้านสองประมาณนี้นะครับ ทุกวันนี้คันนี้สีเทาปีห้าสี่นะครับไม่ประมาณแสนไมเลจเดี๋ยวไม่เท่าไหร่ผมพาไปดู ขายไปว่าราคาที่คุณต้องเร้าใจ ชนิดว่าช้าไม่ทัน ผมไปเช็คดูน่าจะถูกถูกสุดในตลาดก็ว่าได้ก็ไม่ผิดคำนี้ใช้คำนี้ก็ไม่ผิดเพราะว่าเราเราไปไล่ดูมาแล้วเพราะมีไม่กี่คันหรอกที่เป็นดีเซลหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทสำหรับสีเทานะเทาดำเทานกพิราบคันนี้หนึ่งล้าน ห้าแสนเก้าหมื่นบาทแล้วก็สีดำ full option กล้องรอบคันนะครับช่วงล่างถุงลมหนึ่งล้าน หกแสนเก้าหมื่นบาท นะไม่ผิดราคานะฟังดีๆนะครับราคานี้คือเครื่องยนต์ดีเซลมาดูกันหน่อย สำหรับตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้ข้อดีอย่างหนึ่งคือจบปัญหาไปในเรื่องของข้อกังวลต่างๆนะครับเพราะหลายคนซื้อพาโดตัวหนึ่งห้าศูนย์ไปกังวลในเรื่องว่าถุงลมมันจะเสียหรือเปล่าระบบปรับสูงต่ำไฮดรอลิกมันชอบเสียหรือเปล่าคันนี้ เป็นตัวที่ไม่มีเลยตัด option ตัวนี้ไปราคาถูกลงนะครับเป็นแบบ coil spring เหมือนกับ Fortuner เลยนะครับไม่มีไม่มีกล้องรอบคัน แต่ว่าใช้ดีปัญหาจุกจิกแค่แทบจะไม่มีสำหรับคนที่กังวลในเรื่องของการที่จะซื้อหนึ่งห้าศูนย์ตัวนี้ไปไปขับนะครับอันนี้ผมเกริ่นฟังเกริ่นให้ฟังก่อนนะดักไว้ก่อนเลยนะไปดู confirm ในเรื่องของสภาพ body ตัวรถกันทีนี้รู้ราคากันแล้วรู้ที่ไปที่มากันแล้ว นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลบล็อกเต็มนะครับ หนึ่ง เค ดี แต่ที่สำคัญคือที่เราจะพูดถึงในทุกๆคลิปไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็แล้วแต่ นั่นก็คือ การันตีในเรื่องของความเดิม นะครับความเดิมของ body ตัวรถเนี่ยสำคัญเพราะว่ายิ่งรถราคาแพงๆล้านกว่าบาทเนี่ย ต้องดูให้ละเอียดตอนที่เราจะเอามารีวิวขายลูกค้าเนี่ยซอกนอกในต้องเดิมนะครับห้องเครื่องสวยเดิม นะครับห้องเครื่องสวยเดิมเออมันมีลูกค้าบางคนเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นเล่าในคลิปเลย บางคนบอกว่าสอ อ่าเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยเขาติดแก๊สกันไหมดีเซลไม่ติดแก๊สนะ <laughs> ดีเซลไม่ติดแก๊สเพราะว่าต้องต้องลูกค้าถามอาจจะเพราะว่าบางทีพาโดส่วนใหญ่ที่ผมเอามาขายส่วนใหญ่เป็นเบนซินไง อ่าส่วนใหญ่เป็นเบนซินต้องว่าส่วนใหญ่เป็นเบนซินแต่อ่าตัวหนึ่งห้าศูนย์ตัวนี้ทั้งสองคันเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับอ่าสองเก้าแปดสองซีซีร้อยร้อยเก้าสิบม้าตัวนี้แรงได้ใจแน่นอน นะครับ เดิมหมดเดิมสนิทนะราคาหนึ่งห้าเก้าคิดดูประหยัดไปเกือบสามล้านนะครับราคาพอๆกับ Fortuner ตัวท็อปแต่ว่าขับรอต่างกันแค่นั้นเองผมก็เลยว่าลองเปลี่ยนแนวหน่อยเอาของที่เราเก็บไว้หลังบ้านที่ส่วนใหญ่คือเจ้านายใช้รถพวกนี้บอกเลยก็ได้นะครับเฮียมงคลเนี่ยชอบแบบรถแบบรถประมาณนี้นะครับเฮียชอบแบบรถออฟโรดรถโฟร์วิวรถแพงๆอ่ะมีเยอะนะครับตอนนี้ผมขออนุญาตเอาออกมารีวิวให้หมดเลยเดี๋ยวขายให้หมดเลยนะ <laughs> นะครับหนึ่งห้าเก้านะครับหนึ่งห้าเก้าสภาพยางก็ยังโอเคนะครับสภาพยางโอเคเลยยางประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะยางปีสิบแปดนะครับเป็น standard เดิมๆติดรถทั้งหมดนะครับ standard standard เดิมๆติดรถไม่มียังไม่ได้มีการแบบว่าไปตกแต่งนี่ก็แม็กเดิมๆเลยนะครับนี่ดูปียางหน่อยนะครับแม็กขอบสิบแปดนิ้วเดิมๆนะครับเนี่ย ก็ใช้งานได้ยาวๆซื้อไปก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับ พวกอะไรต่างๆเนี่ยง่ายแล้วของ Toyota นะครับยิ่งเป็นคือ ด้วยด้วยด้วยความที่เป็นรถตลาดแล้วมันขายดีหลายคนบอกว่ารถที่อินวอยรถที่นำเข้าเข้ามาเนี่ยรถที่นำเข้ามาอะไรมันจะหายากหรือเปล่าสอผมบอกเลยว่าทุกวันนี้รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อมันมีขับ นะมันมีขับ คือในคนในขับอาจจะเก่งมากนะครับถามอะไรน็อตตัวนึงยังมีเลยน็อตทุกตัวมีอะไรหมดนะครับ นะเข้าขับได้นะผมก็แทบจะไปแทรกซึมอยู่ในทุกทุกขับอยู่แล้วทุกวันนี้ไม่จะเป็นรถอะไรก็แล้วแต่ เนี่ยสเปคของ ยู เค นะครับสเปคของ ยู เค ก็คือภายในมันจะเป็นสีสีดำไม่ใช่สีครีมนะภายในจะเป็นโทนโทนโทนดำดำดุเลยนะครับดำดุนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าอยู่แล้วแต่ออปชั่นที่หายไปของตัวนี้ที่ผมเล่าให้ฟังว่า เนี่ยเห็นไหม นะครับปกติมันจะมีตัวอันนี้โอโอเคละ โฟร์ wheel มีอยู่แล้วปกติมันจะมีตัวปรับปรับไฮดรอลิกปรับสูงต่ำซึ่งคันดำมามีนะครับแต่คันนี้คือตัดปัญหาหลายคนกังวลว่าจะต้องซ่อมจริงๆไม่ได้เสียง่ายขนาดนั้นหรอกนะครับถ้าไม่ใช้งานแบบสมบุกสมบันอะไรอลังการงานสร้างนะฮะนะครับมันไม่เสียง่ายขนาดนั้นแต่ว่าโอเคผมเอามาสองตัวเรียกเลยนะครับจะได้ดักไว้ก่อนสำหรับคนที่เป็นกังวลฉะนั้นแล้วผมมีทั้งสองตัวขออนุญาตสตาร์ทเครื่อง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาท มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน ไม่นะครับไม่เป็นไม่นะไมเลทนะครับเป็นไม่หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดสี่สี่นะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ไมล์นะครับถือว่าถ้าคูณเป็นกิโลก็น้อยนะนะครับคูณ หนึ่งจุดหก ดูนะครับคุณผู้ชมนะครับไม่ไม่เยอะสำหรับรถ กี่ปีอะปีสิบปีสิบเอ็ดใช่ไหมปีสองพันยี่สิบเอ็ดสิบปีนะ สิบปีแล้วนะประหยัดเงินไปเกือบสามล้านนี่ผมว่าคุ้ม คือรถพวกนี้ผมมีโอกาสได้ขับ ไปกลับกรุงเทพมาแล้วขับดีมาก ขับดีมากนะครับขับดีอัตราเร่งดีมากนะครับแรงได้ใจนะ นะครับ เป็นขับสี่ full time อ่ะพูดง่ายๆคือฝนตกฝนตกถนนลื่นนี่ไม่ได้กลัวเลยนะครับฝนตกถนนลื่นไม่ได้กลัวคือออปชั่นเต็มอยู่แล้วนะครับ แต่ที่ผมไม่ได้ใช้เลยคือ cruise control นะครับ ไม่ไม่ได้ใช้เลยมีนะเขามีแต่ว่าไม่ได้ใช้เพราะว่านะปกติชอบ test สมรรถนะรถนะครับชอบแรงนะครับถามออยไว้ได้นะไปกรุงเทพด้วยกันบ่อยนะครับแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปไม่ค่อยได้ไปรีวิวที่กรุงเทพนะครับแต่วันนี้ก็เอามารวมตัวที่อุบล นะ เนี่ยนะครับช่วงล่างช่วงล่างสำหรับคนที่เป็นกังวลอ่าคันนี้ตัดปัญหาจบไปนะครับไม่ต้องโซกัน นะจบเลยนะครับเป็นช่วงล่างเหมือน Fortuner เลยนะครับเป็น coil spring นะเป็น coil spring ก็นิ่มนิ่มพอสมควรนะนิ่มพอสมควรแต่ถ้าจะให้นิ่มเหมือนกับตัวถุงลมมันก็ไม่ใช่นะครับตอนนี้ก็ตัดสเปคออกไป คลายกังวลไปได้เลยนะครับปัญหานี้จบไปแล้ว นี่ ดูความใหม่ของคันนี้นะครับนี่เป็นไงพลาสติกเบาะน่าจะเป็นเบาะแถวสองกับเบาะแถวสามมั้ง นะครับ นะไม่ได้แกะออกนะนะครับไม่ได้แกะออกเลยเนี่ยดูนะครับนี่เวลารถเราซื้อมาเนี่ย คือบางทีทีมงานจะไปแกะออกนี่ไม่ได้นะ ไม่ได้นะนี่ไม่ได้คือเราต้องโชว์ความใหม่ไงโชว์ความดั้งเดิมนะครับ อ่า สวยงาม อืมสวยงามสวยงามนะครับ ไม่จริงๆคือมันพับเก็บได้แหละพับเก็บไฟฟ้าแหละแต่ว่าเราอยากโชว์ไงอยากโชว์ว่านี่พลาสติกไม่แกะเลยนะ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาท เน้นย้ำว่า สามจุดศูนย์ เครื่องยนต์ดีเซล นะ สำหรับ หนึ่งห้าศูนย์ ไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าเราถ่ายกันช่วงเย็นพอดีแล้วก็มีสองคันนะครับสำหรับคนที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ค่อยอ่า inbox เข้ามาส่วนตัวเพราะบางทีพูดยาวไป เอฟ ซี บอกว่าซอยรีบพูดรีบเสร็จเดี๋ยวพี่โทรถามเองขอให้ขอให้ดูคร่าวๆในจุดในส่วนสำคัญก็พอเขาบอกอย่างนี้อ่ะตัวนี้ สีดำนะครับจริงๆมันจริงๆถ้าจอดตอนกลางคืนเนี่ยมันก็ออกโทนดำหมดอะครั้นั้นมันเทาเทาดำอะเทาควันบุหรี่เทานกพิราบไปแล้วแต่เทามาโบโลอะไรก็แล้วแต่ อ่ะวันนี้สีดำตัวเต็มเขาเรียกว่าตัวเต็มนะตัวเต็มสเปค ยู เค ตัวเต็มกล้องรอบคันนะครับกล้องรอบคันกล้องหน้าหลังกล้องด้านข้างนี่กล้องรอบคันมีครบหมดคือตัว full option เซ็นเซอร์รอบคัน ฉะนั้นแล้วใครขับรุ่นนี้แล้วชนนะถอยชน ผมว่าไม่ได้แล้วแหละเลิกขับรถเลย <laughs> คือมันจอมันใหญ่มากเห็นหมดเลยนะครับนะสามร้อยหกสิบองศาเห็นหมดเลย หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทนะดูห้องเครื่องกันหน่อย นะครับเป็นตัวเดียวกันนะครับเป็นรหัสเครื่องเป็นบล็อกเดียวกันเพียงแต่ตัวนี้ก็คือเอาง่ายๆครับตามภาษารถก็คือตัวท็อปนั่นแหละนะครับตัว full นั่นแหละนะครับ เนี่ย เหมือนกัน หนึ่ง เค ดี เหมือนกัน สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ ม้าเหมือนกันนะครับสภาพ อ่ะสวยเดิมนะครับสวยเดิมแล้วคันนี้มีเก็บสะเก็ดหินที่ฝากระโปรงมาให้แล้วเนี่ยเห็นไหมนะครับเห็นไหมเก็บมาเรียบร้อยไม่มีรอยนะครับเพราะว่าเราเก็บสะเก็ดหินมาแล้ว คือรถเราเนี่ยคือการันตีในเรื่องของความเดิมอยู่แล้วรถไม่มีเฉียวไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมพลิกคว่ำจมน้ำเอามาขายให้ลูกค้าแน่นอนถ้าขายอย่างนี้โดนฟ้องแย่เลยนะรถราคาเป็นล้านต้องต้องชัดเจนอะนะครับเวลาทีมเราไปซื้อมามันก็ จะต้องดูรถให้ชัดเจนนะครับเพื่อที่จะพูดได้เต็มเสียงเต็มปากว่ารถของเราสวยเดิมจริงนะครับเนี่ยสวยสวยเดิมๆแล้วก็อ่าดีเซลนี่ถ้าจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือแบตเตอรี่มีสองลูกนะครับแบตเตอรี่มีสองลูก แบตแบตแบตสองลูกซ้ายขวาเลยนะครับ อ่ะหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทไปดูว่าตัว ตัวเต็มนะครับตัวเต็มออปชั่นเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ไปใส่ บี เอฟ มานะ บี เอฟ ก็ปี สิบแปด สิบเก้า นะครับสภาพสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แม็กพ่นลมดำมาแม็กพ่นลมดำมาจริงๆจะเป็นแม็กเงานะพ่นลมดำมาให้มันมาดุกับยาง บี เอฟ จริงๆคือรถสไตล์แบบออฟโรดพวกนี้คือ บี เอฟ อะเหมาะแล้วสวย สวยนะครับแต่อย่างเดียวคือมันแพง นะครับแต่ถ้าใส่รถกับพวกนี้ถือว่าไม่แพงนะเส้นละหมื่นถือว่าไม่แพงเพราะว่ารถมันราคาสี่ล้านอะนะครับหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทเหมือนกันภายในสเปค ยู เค เหมือนกันนะครับภายในเป็นสีดำนะเป็นตกแต่งด้วยลายไม้แท้โรงงานนะครับเป็นตัว full เลยเห็นไหมมันจะมีนะระบบขับสี่ นะขับสี่เห็นไหมนี่ก็จะมีนะครับตัวปรับสูงต่ำนะครับตัวปรับสูงต่ำได้หมดเลยนะครับ full option นะครับสำหรับช่วงล่างถุงลมไฮดรอลิกใช้งานได้สมบูรณ์นะครับผม test เรียบร้อยแล้วผม test เรียบร้อย ขับดีขับดีทั้งสองคันแต่ว่า feeling ต้องมาลองดูเออลืมบอกไปคือถ้าเป็นตัว low มันจะไม่มีสลูปนี่ตัวนี้มันจะมีสลูปมีสลูปมี built-in นะครับเนี่ย ตัว full จริงๆบ้านเราก็เอาไว้โชว์นะครับไม่ได้เปิดหรอกนะครับร้อน <laughs> เอาไว้โชว์ตัว full แล้วตัวนี้คือใครที่ต้องการหานะครับตัวที่ ในเรื่องของ option ไม่เยอะก็ตัวเทาเป็นตัวเลือกแต่ถ้าใครต้องการแบบ full เลยขับดีขับนิ่มนะครับปรับสูงต่ำนะครับช่วงล่างถุงลม แจ่มๆเลยสตาร์ทเครื่องนิดนึง มา ปึ๊บ ไม่จะน่าจะพอๆกันนะผมถ้าจำผมจำผิดอ่ะตัวนี้หนึ่งแสน นะครับหนึ่งแสน สี่หมื่นหนึ่งแสนสี่หมื่นสิบเจ็ดไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นสิบเจ็ดไมล์นะครับ ใกล้เคียงใกล้เคียงกันก็แสนเอ็ดใช่ไหมนี่แสนสี่ใกล้เคียงนะครับก็ถือว่าเฉลี่ยแล้วถือว่าวิ่งไม่เยอะเลยนะกับรถสิบปีนะครับฟู คือ รถพวกนี้ข้อดีก็คือเดินทางใกล้ไกล ทางจะดีหรือไม่ดีจะเป็นออฟรถหรือออนรถก็แล้วแต่หายห่วงเลย นะครับหายห่วงเลย นะครับขับสี่แบบ full time ระบบพวก วี เอส วี เอส ซี เนี่ยคือทำงานเต็มระบบ เอาง่ายๆคือตอนที่ขับไปกรุงเทพเนี่ยรีวิวจากการขับจริงเลย นะครับฝนตกเนี่ยฝนตกนี่ทดสอบแล้วทดสอบสมรรถนะวิ่งไปร้อยสี่ร้อยห้านี่ นิ่งมาก เสยนะครับต้องขับ Fortuner เรียบร้อยไปแล้วนะครับ อันนี้ไปลองมาแล้วนะพาทีมงานไปไปอบรมบ่อยช่วงนั้นมีก็ซื้อรถกลับมาด้วยนะครับก็เลยมีโอกาสได้ทดสอบสมรรถนะเวลาลูกค้าถามว่า ยังไงก็จะได้ตอบได้ชัดเจนนะครับก็ถามว่าหลายคนถามว่าอัตราเฉลี่ยน้ำมันนะเอาที่ผมที่ผมกะเฉลี่ยนะผมว่าต่ำสิบตัวเนี้ยประมาณสิบต่ำสิบอ่ะนี่คือสเปคมาตรฐานเลยนะ จะให้มันประหยัดเหมือนกับตัวเครื่อง สองพันห้าร้อย เป็นไปไม่ได้นะครับต้องต้องต้องบอกไว้ก่อนนะครับเนี่ย ต่ำสิบนะต่ำสิบต้องบอกว่าต่ำสิบแล้วแต่อัตราการการสิ้นเปลืองการขับของแต่ละคนเท้าหนักเท้าเบา นะ อันนี้คือเขาไปติดพรมใยบวบเข้ารูปมาได้ด้วยนะครับพรมใยบวบเข้ารูปเข้ามาภายในเป็นสีดำดุดันนะครับสีดำดุดันสวย หล่อ ขับเท่ๆกับราคาที่ save ไปเท่าไหร่อ่ะสองล้านกว่าบาทอะนะครับประมาณสองล้านห้าไหม หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาท เดี๋ยวดูช่วงล่างนิดนึง เมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้มันจะเป็นตัวคอยสปริงอันนี้มันจะเห็นไหมมืดแล้วยังอ่ามืดแล้วเออพอได้อยู่นะครับทีนี้ นะครับช่วงล่างถุงลมต้องการที่จะขับแบบนิ่มๆนะครับก็ได้เหมือนกันกล้องรอบคันเซ็นเซอร์รอบคัน นะกล้องรอบคันเซ็นเซอร์รอบคันแบบชนิดว่า ขับ แบบปลอดภัยขับแบบปลอดภัยเข้าเข้าไปเลยเข้าจอดที่คงที่แคบตามหงตามห้างมันคันใหญ่ไงคือมันคันใหญ่บางทีพื้นที่จอดในอ่าห้างอ่าเขาเรียกว่าห้างสรรพสินค้าเนี่ยบางทีมันก็ มันก็นี่ไงมันก็แคบไปบางทีมันก็มีความจำเป็นนะครับจริงๆพับเก็บไฟฟ้าเนี่ย พับเก็บไฟฟ้าเมื่อกี้ผมจะต้องต้องการโชว์พลาสติกเฉยๆ <laughs> นี่นะครับคือมันจะไม่ห้อยข้างเหมือนตัวหนึ่งหนึ่งสองศูนย์หรือหรือหรือ Fortuner นะพวกพวกตัวอ่าเขาเรียกว่าตัวหนึ่งห้าศูนย์ตัว วี เอ็กซ์ ร้อย วี เอ็กซ์ สองร้อยเนี่ยนะครับเขาจะพับเก็บไฟฟ้าดู หรูหราสมฐานะหน่อยนะครับเมื่อวานรีวิวตัวเก่าของหนึ่งสองศูนย์กับตัว Fortuner ไปมันจะเป็นคือ signature ของรถ พี พี วี รถ เอส ยู วี ของ Toyota เนี่ยคือมันจะเป็นบอร์ดแถวสามพับเก็บห้อยข้างใช่ไหมแต่ตัวหนึ่งห้าศูนย์ตัวหนึ่งร้อยตัวสองร้อยเนี่ยนะครับก็จะ ให้มันสมราคาหน่อยอะออปชั่นเดี๋ยวก็จะมาหาโตโยต้าชอบกักไงนะครับคนก็จะบอกงั้น วันนี้ก็มา confirm สภาพในเรื่องของความเดิมราคาแล้วก็รายละเอียดนะครับรายละเอียดเบื้องต้นรายละเอียดเบื้องต้นสำหรับคนที่ต้องการหา Prado ดีเซลนะที่คอมเมนต์เข้ามาเมื่อวานฝากกดติดตามคลิปนี้เลยนะฮะคนที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่ามีสอมีดีเซลเปล่าวันนี้สอมาให้สองคันนะครับสำหรับตัวหนึ่งห้าศูนย์ดีเซลตัวออปชั่นเต็มกับตัวถูกเอาง่ายๆนะครับถูกราคาก็ถูกด้วยนะครับหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับสีเทาแล้วก็หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาท เหมือนเดิมราคาเท่า Fortuner แต่ feeling อยากเป็นเจ้าของก็ต้องมาจองโอนมาจองมาลองขับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับฝากติดตามนะครับช่องอะไรฝากติดตามช่องทางที่จะติดต่อเราดูรถเราได้เร็วที่สุดคือเว็บไซต์นะอัปเดตภาพนิ่งก่อนทุกวันก่อนที่จะรีวิวนะครับหรือว่าอยากจะรีวิวให้ดูคันไหนก็แคปหน้าจอส่งมานะครับส่งไลน์ส่งมานะครับเว็บไซต์มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม นะครับเว็บไซต์ของร้านเราเลยรถมีประมาณสามร้อยกว่าคันอยู่ในเว็บนะครับไปเลือกสรรไปคัดดูได้เลยเพราะว่าคันไหนเราขายแล้วเราจะลบออกท่านจะไม่เห็นนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือที่เห็นรีวิวกันอยู่ตอนนี้คือ YouTube นะครับ YouTube นะครับ YouTube แล้วก็ ไลน์ แอดนะสำหรับคนที่ต้องการติดต่อแอดมินโดยตรงก็จะมี ไลน์ แอดใช่ไหม ไลน์ แอดอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนะลิงก์ด้านล่างที่คลิปนี้แล้วก็ปกของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่ช่อง YouTube Channel นะครับก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจอยากดูรุ่นไหนแบบไหนก็ ไลน์มาคุยกันหรือว่าโทรหาสอศักดาโดยตรง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับเบอร์ตามลิงก์ด้านล่างแล้วก็ตามปกด้านบนนะครับวันนี้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสำหรับ Prado ดีเซลหนึ่งห้าศูนย์ทั้งสองคันนี้ เชื่อว่าราคาและก็สภาพน่าจะเร้าใจถูกใจใครหลายคนแน่นอนสำหรับวันนี้สอศักดา กับ Prado หนึ่งห้าศูนย์ สองคันลาไปก่อนสวัสดีครับ